วายลงมาเ3็0บาทหมอบไปเจ็4บาทมอย่างนี้800บาทสวยงามเรียบร้อย2อ6 0 0บาทคำเตือน กล่าวสักทีเพื่อนๆทุกคนด้วยนะครับผมวันนี้อยู่กับเกมสาวชั่มหรือเชอร์เชอร์ออฟแอเซ็กนะครับผมกดกันแบบเทอร์โบนะครับผมแต่วันนี้เรามาซื้อฟรีสปินนะครับผมกับทุน2 5 0 0ัาก่อนอื่นฝาก Subscribe นะครับผมใครที่กด Subscribe แล้วก็ไปเริ่มกันเลยนะครับผมล้างหน้าไป1จังหวะนะครับผมแล้วก็ซื้อฟรีสปินเข้าไปเลยครับผม1 0 0 0นบาทนะครับผม มาครับผมวันนี้จะอยุดที่ตรงไหนนะครับผมมาเริ่มกันเลยนะเปิดมาสวยที่90บาทนะครับผมต่ออีก16บาทนะครับผมชุดเขาไม่อยู่แล้วผมเปิดมาสวยที่106บาทนะโอ้โหไปกันต่ออีก144บาทนะโอ้โหสวยงามจริงๆครับผมเก็บตัวคูณเข้าไปอีก192บาทโอ้โหเรียบร้อย640บบาทนะครับผม โอ้โหกำไรแล้วนะครับผมจังหวะนี้นะครับผมเข้ามาทั้งหมดนะครับผมเมก็วินแปดร้อยสามสิบสองบาทนะครับผมโอ้ยสุดยอดนะฮะไหลกันไปต่อนะครับผมยังไงยังไงเอ่ยยังไงยังไง <c oughs> เข้าอีกสามร้อยหกสิบบาทนะครับผมต่อสุดอีกร้อยหกสิบแปดบาทแล้วอลอไปเจ็ดพันหนึ่งร้อยสี่บาทนะครับผมกระโดดข้ามไปเลยเดียว ขึ้นหนึ่งห่เลยทีเดียวนะผมเข้ามาทั้งหมดซปเปอร์เมกเินไป7จ็ดันเจ็ดร้อยเจิบหบาทนี่ครับผมสวยงามจริงๆนะฮะแหมจังหวะนี้นะครับผมจบกันไปที่แปด8ันดห้าสิบแปดาทนะครับผมสวยงามนะครับผมเปลี่ยนเบ็ดนีครับผมไปที่สี่สิบบาทนี่ครับผมล้างหน้าไปหนึ่งจังหวะน,นะครับผมเข้ามาสาสองเข้า 64, อีกหกสิบสี่อู้หครูสาเข้าไป <laughs> โอ้โหทั้งหมด1นึบาทนะครับผมล้างอีกทีหนึ่งล้างอีกสองทีนะครับผมอ่ะซื้อเบ็ดเข้าไปครับผม200บาทนะครับผมเอ้ย2,000บาทนะครับผมเบอร์อะไรครับเนี่ยเ้าแหมเอาสิบหกสวยสวยเปิดมา720นะครับผมนะเปิดหน้ามาอย่างี้ก็สวยงามดีครับผมมาต่ออีกส6บบาทนะครับผมสวยงามจริงๆไปที่หนึ่้อยแปบาทนะครับผมโอ้โห ไม่60บาทนะครับผมแหมขาดช่องแรกไปช่องเดียวนะครับผมคุณผู้ชมไหลเข้ามาเข้าสกรเตอร์ซ้อนอีกรอบดีป่าไม่ยังไม่เข้านะครับผมยังไงครับผมยังไงครับผมยังไงยังไงยังไงไม่เข้าจุดจ่ายไม่เข้าอยู่ดีนะผมไม่เป็นไรนะครับผมไหลกันเข้าไปต่อนะครับผมยังไงเนี้ยยังไงเยังทำทำไมเงียบทำไมเงียบเงียบปิดเลยอ้อโหยังไงครับผมไม่เข้านะครับผมไปคลิปลไปเลยนะ <c oughs> เข้ามาต่อกสุดท้ายเฉยเลยนะครับผมคุณผู้ชมมากันแบบไม่คาดฝันนะมาอีก512บาทนะครับผมไหลกันเข้ามานะครับผมจบจบยังไงนี่ครับนี่ทำไมนี่อย่างนี้มาอีกรอบหรือเปล่าครับสเกตเตอร์ จะป่าหรือเปล่าก็ผมแจกไม่แจกนะครับผมไม่เป็นไรช่างมันนะครับผมยังไงมาอีกแล้วนะครับผมโอ้โหสแกตเตอร์สมรอบเป็นเลยเดียวครับผมจังหวะนี้นะผมมันต้องเอาแล้วแหละว่าสักหน่อยแล้วว่าโอ้โหคูณ22ขนาดนี้แล้วนะครับผมขอเบิ้มเบิ้มสักทนเบิ้มเบิ้มสักทียะครับผมขอเบิ้มเบิ้มขอเบิ้มเบิ้มครับผมยังไงครับนี่ยังไงนี่มาอีกแ0บ 8 8บาทครับผมเลี้ยงต่ออีก5 7 6ร้อยเจสิบหกบาทครับผมอขอเบิ้มเบิ้มอย่างนี้3,120มันต้องอย่างนี้เรียกเบิ้มๆนะครับผมเบิ้มๆยังไงอีก3สปินครับผมโอ้ยทำไมนิ่งอ่ะนิ่งไปเลยไม่เคยหัวนึ้นมาจบกันไปที่8,412บาทนะครับผม เลี่ยนเบ็ดไปที่1น0ะ่แล้วไปกันต่อเลยนะผมไหลเข้ามาอีกทีหูโอ้โหสวยๆแล้วผมคอมโบอย่างนี้เข้ามาทั้งหมด2,500นนะฮะ5าบาท2,500บทนหะ้าบืทไปครับผมซื้อฟิสสปินเข้าไปนะครับผมที่5,000บาทนะครับผมไปกันแล้วผมเริ่มหมุนกันไปแล้วนะครับผมจังหวะนี้ ข้าวมาแล้วผมสี่บาทต่ออีก280บครับผมต่ออีก60บาทครับผมต่ออีก640บครับผมต่ออีก300ครับผมโอ้โหไม่หยุดจริงๆครับผมเขามัน1,000งพัสวยๆนะครับผมต่อมีอีกสาพนหร้บาทส่วนเข้าอีกสี่ยี่บวายลงมา7,360บาทสวยๆครับผม สวยงามอีก600บาทนะครับผมเก็บตูคูณกันแบบยับยับไปทีทั้งหมด1 2ึ่ง่สองพันหนึ่งร้อยหกสิบบาทนะครับผมสวยงามจริงครับผมไหลกันเข้าไปต่อนะครับผมยังนะครับจบที่หนึ่งหมื่นสามพันสี่ร้อยแปดสิบบาทนะครับผมแหมได้เวลาเปลี่ยนเบ็ดนะครับผมที่สองร้อยนะครับผมแล้วก็ปลางหน้าไปสักหน่อยครับสองร้อยแปดสิบโอ้โหพลางดอกเดี๋ยวก็กำไรเะแล้วซื้อฟรีสปินเข้าไปเลยนะครับผมนะ เดี๋ยวจะแถมให้สักหน่อยไม่เป็นไรนะครับผมเริ่มกันเลยนะเปิดมายังไองยังนิ่งเปิดมาสวยที่80บาทนะครับผมโอ้โหวายลงมาอย่างนี้ก็แจ๋วดีครับผม4,560บาททั้งหมดเข้าไปบิ๊กวินไป4760ด้บาทนะครับผมโอ้โหสวยงามจริงๆไหลกันเข้าไปต่ออีก960บาทนะครับผมยังยังไง มาต่ออีก3,600นะครับต่ออีก480บาทนะครับผมจบไปที่4 8 0บาทนะครับผมสวยงามจริงๆนะไหลกันเข้าไปต่อนะครับผมเราจะหยุดแค่นี้เป็นไปไม่ได้โอ้โหมาอีก840นะครับผมยังไงขอเบิ่มๆสักทีดิอีก320นะครับจบกันไปที่1960นะพอจะเท่าทุนได้อยู่นะครับผม ล้างไปนหนึ่งทีก็ซื้อต่อใหม่เลยนะครับผมไปลองแก้มือกันซักหน่อยนะครับผมนะ หลเข้ามา160บาทนะครับผมเปิดเข้ามาอีก80บาทนะสวยๆอีก1,440กับตัวเคจบด้วย320นะครับผมทั้งหมด2,000ท้่นนะสวยงาจริง,รงๆนะะกลมๆนะฮะตรงมา3,840บาทนะครับผมจบไปที่4,240บาทโอ้สวยงาจริงๆนะครับผมไปกันต่อเลยครับผมไหลกันไปยาวๆนะครับผมกับจังหวะนี้4สปิน ติกเตอร์เข้าหรือเปล่านะครับผมไม่เข้าแต่สิวเข้ามาห้า0ันสี่สบบาทน,นะผมมีใหุ้ลิสติกเตอร์อีกแล้วเนี่ยก็ยังไม่ได้อยู่ดีนะผมแหมห้า0สี่สิบสวยๆนะครับผมเลกลมๆนะครับผมจบไปกันต่อนะมาอีกสามพันแดรอยสี่สิบนะโอ้โหสวยงามจริงๆครับผมดอกยี่หนึ่งันหนึ่งร้อยสี่สิบครับผมแหมสป,ปินสุดท้ายว่ายังไง นิ่เงียบับผมจบกันไปที่หนึ่งหมืนหกพันห้ารอยหกสิบาทตอนนี้สามหมื่นสี่างหน้าหนึ่งทีเลยก็ไปกันต่อเลยผมมาสแกตเตอร์เข้ามาแล้วนะ <c oughs> ซื้อสแกตเตอร์นะครับผมไหลเข้ามาเปิดมาที่สี่ร้อยบาทเครับผมมาอีกร้อยยี่สิบนะครับผมต่ออีกหนึ่งพันสี่ร้ยสี่ินะแม่เปิดมาสวยๆพร้อมคูณแปดนะครับผม,อ,อ, 1, บบผมอย่างนี้แปดรอยบาทสวยงามเรียบร้อยสองหมืนสามพันหร้อยบาท ต่อคอมโบอีก1,440นะครับผมโอ้โหสวยงามจริงๆครับผมซุปเปอร์เมก้วินเข้าไป26,400บาทน,นะครับผมแจว๋วจริงๆตอนนี้ขึ้น50,000แล้วนะโอ้โหเบิ่มๆเลยช็อตเมื่อกี้นะครับผมไหลกันเข้าไปต่ออีก480บาทน,นะต่อ2อ8 0ันแนะครับผมแหมจบไปที่3 3น0อบาทนะครับผมยังไง ยังไงนี่ยังไงยังไงต่ออีก200บาทนะครับสวยงี้ยสวยจบไปที่3ามหมงบาทนะครับผมโอ้โหสวยงามาบผมตอนนี้ขึ้น5600 0เรียบร้อยแล้วนะวันนี้มีกังคงต้องขอตัวลาไปก่อนดีกว่านะครับผมจบเป็นที่5 0,000แบดับสวยๆไปเลยนะยังไงก็ขอฝากกดติดตามช่องมีกันไว้ในอบวกอ้อม,อมใจทุกคนด้วยนะครับผม ฝากกดกระดิ่งด้วยนะกดไลค์กด s u b สไคร์นนะครับผมแล้วเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าครับผมคลิปนี้ผมขอตัวไปเติมก่อนครับผมวัสดีครับ